คุณอาจจะเคยเล่น DOORS ซ้ำๆเดิมๆ และไม่มีภาคต่อมานาน แต่ว่าวันนี้ หลังจากได้รับเสียงเรียกร้องจากเด็กกระโปรงมากมายที่ร้องว่าเมื่อไหร่ DOORS จะมาภาค 2 และแน่นอน กว่าจะได้มากับโคตรอภิมหาไอเทมปราบผี ไม้กางเขนสุดตึง เอามาดูกัน นี่ทำได้ไง DOORS 2 Hotel Update เจอกัน December เครดิตตามนี้นะครับน้องรัก สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรากลับมาใหม่อีกครั้งกับ map DOORS ซึ่งผมก็เคยเล่นไปหลายรอบแล้ว คุณผู้ชมก็อาจจะงงว่าอ่ะแล้วจะกลับมาเล่นทำไม ก็คือว่า map DOORS 2เนี่ย มันจะออกมาในเดือนธันวาใช่ไหม และผมพนันเลยว่าพอ DOORS 2ออกมา อาจจะไม่มี DOORS 1ให้เล่นหรือคนอาจจะไม่เล่นเลย ผมจึงจะมาเล่นส่งท้ายมัน ก็คือ map DOORS 1เนี่ย จะโดนลืมไง ผมก็เลยจะมาแบบส่งท้ายมันหน่อย ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยแล้วกันนะ ไปลิฟต์ไปลิฟต์ไปลิฟต์ Let's go let's go มาห้องแรกก็ต้องไปหยิบกุญแจ โอเคได้ เดี๋ยวห้อง1ถึง3ก็ไม่มีอะไรมากนะ ห้อง4ขึ้นไปอ่ะมีโอกาสเจอลัสโอเค ตังตัง เราใช้ไฟฉาย อ๋อ ไฟฉายอ๋อ หยิบดีหยิบดีเฮ้ย แล้วก็ลงมาเปิดสวิตช์สวิตช์อยู่ไหน ลงคลิปช้าไปนิดนึงนะ เนื่องจากผมไม่มีแบบจะเล่นแล้วก็ ต้องไปโรงเรียนด้วยไง แต่ถ้าเกิดว่ามี แบบจะเล่นแล้ว ผมก็จะรีบแคสเอามาลงอยู่ดีครับ โอเคมา ห้องต่อไป ปั๊บไม่มีอะไรเนาะ ดีไม่มีอะไรเนาะ ไปดีครับไปดี โอ้ยห้องมือติดกันเลยเหรอ โอเคโอ้ยลัดมาละ เกือบไม่รอดเมื่อกี้แม่งเข้าตู้โคตรดีเลย โอเคอันนี้หากุญแจก็ได้ใช้เวลานานหน่อย เจอแล้วจะไม่ตายตรงซีกนะ มา2คลิปตายตรงซีกตลอดรีบๆไปให้ถึงซีดีกว่าเพราะว่าเราต้องเล่นปีกไปเลย อุ้ย จ้าโอเคไม่ เจอบ่อยนะแต่ไม่เคยชินเลยไอ้ตัวเฮี้ยนั่นน่ะ มาไหมเนี่ย มา เรียบร้อยไปต่อ คลิปนี้อาจจะมีแบบเสียงหมาเห่ามาหน่อยนะ เนื่องจากหมาบ้านผมมันค่อนข้างที่จะ เห่าครับเห่าแค่นั้นแหละ เอากุญแจละ เราอาจจะได้ไอเทมฟรีด้วย ของดีของอร่อย นี่ก็จะไปห้อง30แล้ว5ห้องก็จะ30ขึ้นไปละ ก็จะเจอแล้วซิกอะ เอาละเอาไม่นี่ ไปกระพริบแก มาไหมวะ โอ้โหเกือบตาย เกือบตายเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงมันเลยอะหมาเห่าดังหมาไม่กัดกันดังชิบหายผมไม่ได้ยินเลยอะคุณผู้ชมแม่ง ดีนะหลบทันเมื่อกี้แบบ นึกว่าจะตายซะแล้ว ไม่แน่ใจด้วยนะเมื่อกี้มันจะมาหรือเปล่าอุ้ยไฟกระพริบแล้ว หมาไม่ก็กัดกันดังชิบหายวนเวียน ไม่ใช่ดีกว่า เปลือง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  ไม่มีนะไม่มีนะ ผมตกใจนะครับน้องรัก กลัวแล้วนะ จะทำผมเลย เออ ว้าวโดนกัดได้ไงมันอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย ผมไปเบียกูจะตายละ ผ่านไหมเนี่ย ทุกครั้งที่พูดคำนี้มักจะไม่ผ่านไม่พูดดีกว่าแต่เพิ่งพูดไปตะกี้เวน เอาสิแล้ว ไม่ตายหรอกเพราะไอ้พวกที่นี้มันจะตายด่านซิกอย่างเดียวเนี่ย เห็นไหม ต้องเล่นให้ได้ไม่เล่นดอมาจะอาทิตย์หนึ่งละเพิ่งกลับมาเล่นตรงนี้แบบ กลับมาเล่นจริงๆอ่ะ ไม่เล่นอาทิตย์กว่าละมาดูกันจะสามารถสู้ซิกได้ไหม มาซิกมา มาดิครับ ปึ๊บ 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 นี่ตรงนี้ นี่ สถิติใหม่ของคลิปเว้ย โอ้ยโอ้ยล้างไม่ดีแล้ว ภาพแหลกแบบนี้ล้างไม่ดีแล้ว นี่นี่นี่ผ่านเว้ยผ่าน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  ฮ่าฮ่าก็ไม่ได้ตึงหรอกครับโอ้ยไอ้เหี้ยวิ่งไปโดนไฟเฉย ไอ้เก๋ไอ้เท่าก็ไม่ได้ตึงโอเค สิ ดูดีจัง ดูเจ๊ แต่ว่าเลือดเหลือนิดเดียวโดนไอ้ อะไรวะสกิดกัดทีเดียวน่าจะตาย มาไหมนี่ ไม่มาหรอก 45ละผมจะมาเสียเวลาที่ห้อง50นี่แหละค่อนข้างที่จะยาก โอเคขอบคุณที่เปิดประตูให้ด้วยนะ That's Thank you you so much I love you จุ๊บจุ๊บหากุญแจแล้ว มา กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย วัด หาผมทุกห้องแล้วนะ นี่ยังไม่หา เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มี เออน่าใช้นานแล้วเนี่ย ไขไปเลย และในที่สุด ห้องที่50ห้องที่กำหนดชะตาชีวิตของอ้ายเอาไว้ มาดูกันว่าผมจะสามารถชนะบอส Figure ได้หรือเปล่า Figure อยู่ เราตรงนี้ละ สูตรของการเล่นก็คือการ ยอนะฮะ แล้วก็มาเก็บสมุดปัก เดี๋ยวเราสมุดมาหนึ่งเล่มแล้ว ก็ เอามุมนี้ ขอหาก่อน มีไหมมีไหมมีหนึ่งเล่ม นี้ ต่อ ถือว่า จะขึ้นไปข้างบนแล้ว เรามาเก็บแผ่นนี้ก่อนปึ๊บเนี่ยสเต็ปของผม เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเปิด อยู่ข้างบนอยู่เดี๋ยวเราลองหาตรงนี้ก่อน นี่ มีจุดสังเกตนิดนึงคือไอ้เล่มที่ใช้มันจะมีสี ที่เรียกไงวะเข้มกว่าอันอื่น มามี หนึ่งนะ เราได้มาแล้ว2อันก็คือ อันที่1กับที่3เราเหลืออีก3อันโอเค ไปยังวะ จะเฮ้ย Figure กูติดนะ เดี๋ยวนะ Figure นะ Figure Figure ไปนู่นละ เฮ้ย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 มันบ่ใส่แล้วมันบ่ใส่แล้ว อะไรวะ ใช้ ด้วย สูตรนี้ใช้ได้สูตรนี้ใช้ได้ วายวาว เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นพี่พี่พี่ เอ๊ะ นี่มันขึ้นไปข้างบนแล้ว ผมก็จะมางมหาตรงนี้ต่อ มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมเอ้ยนี่ไงหนึ่งอัน โอ้เอ้ยสวยได้สามเหลี่ยม เราจะรอมันลงมาก่อน แล้วใครมันเคาะอะไร Let's go let's go let's go let's go นี่เรามาลงตรงนี้ก่อน มีเลขอะไรบ้างวะ หาอีกเรื่องแล้วกันเผื่อไปเจอ เลขที่ใช่แต่ก็สึกไม่เจอช่างแม่ง เอาเลยแล้วกัน 2 2 9 2 9 2แล้วก็3 2 9 2 3โอเค อะไรวะ 2เดี๋ยวนะ2 9 2 3โอเค ใช่อยู่ใช่อยู่มา2 9 2 3โอเคสุ่มไป เฮ้ยสวยได้แล้ว โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วไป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  let's go let's go อะไรโง่ว้ายว้ายว้ายชนะเว้ย สถิติใหม่มาห้าห้อง52แล้วสถิติใหม่ของคลิปของการถ่ายคลิปนะฮะ คลิปปกติแบบถ่ายมา2คลิปก็ตายซีทั้ง2คลิปโอเคเปิดอันนี้ก่อน ต้องใช้อยู่แล้วไอเทมอ่ะผมมันไม่ได้เล่นเก่งไง กูต้องระวัง Screech ด้วยนะกูโดน Screech กัดทีเดียวกูตายเลย ไม่มี ไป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 รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นก่อน Screech จะมาแดกหัวไปอยู่เลยเด้อ น้องเอ้ยโอ้ย กลัว Screech จัดอะตอนเนี้ย ห้องสว่างสวยโอเคมี Screech ตามมาไหมไม่มีเนาะ สวยคัตเตอร์แปะแผล กำลังใจขึ้นเยอะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย ก็ยังน่าจะโยน Screech one shot ได้อยู่ ไม่มีกุญแจ อ๋อนี่ สับขาหลอกไอ้เหี้ยนึกว่ากุญแจอยู่ตรงตู้นั้น นี่ตู้สิเขาเรียกอะไรเจ๊มั้งเก้าอี้โต๊ะเหมือนโต๊ะอะโต๊ะ นี่ 58 59อยู่ห้อง60แล้วครับ ดูกันว่าผมนั้นจะสามารถบรรลุ100ห้อง เพื่อ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ดูกันว่าผมนั้นจะสามารถบรรลุ100ห้องเพื่อที่จะส่งท้าย DOORS 1ได้หรือเปล่า เพราะกระดอ2กำลังจะมา เฮ้ยกระพริบแล้ว โอ้ยเฮียมาวะ มาถี่ยังวะ หลังๆนี่มึงมาถี่จังเลยเนาะ อย่างนั้นมันก็ยังเปิดประตูให้อะ เปิดอะไรไม่รู้ 265 อัพ สวย เอาไม่สวยแล้ว เฮ้ย ครับเสร็จละ เรียบร้อยประตูจะเปิด โอ้ยห้องมืดอีกแล้วเดินตกไป มาวะ มาถี่จังวะ มาถี่เกิน ลูกไฟมันสามารถไล่สคีได้หรือเปล่า เปิดเพื่อความแน่ใจแล้วกัน ว่ามันจะไม่มามั้ง โอเค ไม่มีน็อกสกีอะ โอเค โอ้ย เดินตรงไป ห้องเธออะไรเนี่ยลืมดูเลย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยสคีดเป็นไงเลยมึงโดนกูมองไป เด็ก โอ้ย แอดมินแกล้งกูเนี่ย ห้องมือมันติดกันวะ โอเค มาอีกแล้ว ก็มาทีเกินล่ะ เอาแล้วให้กูผ่านเถอะ ตอนนี้ก็อยู่สวนละ ถึงสวนแล้วรู้สึกได้พักนิดนึง โอเค ไม่เสียเวลาเราไปกันต่อดีกว่า ไป เปิดไม่ติด77 เกิดอีกอะ ไม่มีเนาะไม่มีเนาะโอเค เฮ้ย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  ถ้ามานี่โคตรกวนตีนอะ ผมจะถึงซีกรอบสองละ เอ้าไอ้เหี้ยชิบหาย โหมึงไอ้เหี้ย
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน ส้มตำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมความสยองสุดหลอน
ส้มตำโจ๊ะ